ที่ติดคลองน้ำจืดแบบนี้นะฮะสามารถที่จะเพาะปลูกได้ด้วยนะครับ อยู่ในชุมชนด้วยนะฮะ1 ไร่นะฮะติดคลองด้านในนะครับ เรานะครับจะห่างจากถนนท่าสิงห์นะฮะเบื้องหน้าของผมนี่คือถนนท่าสิงห์นะ ห่างเข้าไปถึงที่ดินนะฮะ1 ไร่ติดคลองแปลงนี้ก็อยู่ประมาณ200 เมตรเท่านั้นครับพี่น้องครับ ซึ่งทางเข้านะครับก็จะเป็นนะฮะเป็นถนน ลาดยางซอยแบบนี้นะครับ ไฟฟ้านะครับ มีแล้วนะฮะ ระบบน้ำประปาก็มีแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่นที่ดิน Channel นะครับ Channel ของคนรักที่ดินและสวนผลไม้เมืองจันท์ครับ อยู่กับผมคุณต้อเล่นที่ดินนะครับ เช่นเคยนะครับวันนี้ ผมพาพี่น้องนะฮะ มาอยู่กันที่ตำบลท่าช้างนะครับพี่น้องครับ เห็นข้างหน้านี้เป็นคลองน้ำสาธารณประโยชน์นะครับพี่น้องครับ ผมพาพี่น้องมานะครับ ดูที่ดินว่างเปล่าหนึ่งแปลงนะฮะติดคลองนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับพี่น้องครับ เนื้อที่นะครับก็1 ไร่ กับอีก6 ตารางวานะฮะ ที่ติดคลองน้ำจืดแบบนี้นะฮะสามารถที่จะเพาะปลูกได้ด้วยนะครับ อยู่ในชุมชนด้วยนะฮะ มีเพื่อนบ้านด้วยห่างถนนลาดยางซอยครับพี่น้องครับแค่เพียง5 เมตรเองนะฮะเนี่ยในเรื่องของไฟฟ้านะครับระบบของน้ำประปานะฮะก็มาแล้วเช่นกันนะครับ นะฮะด้านหน้าของกล้องนะครับ ที่แผนไปเนี่ยฮะนี่คือบริเวณของที่ดินนะครับพี่น้องครับที่ดินก็จะเริ่มนะฮะบริเวณนี้นะครับพี่น้องครับ ชิดคลองบริเวณนี้นะฮะพี่น้องเห็นหลักไม้อยู่ข้างหน้านะครับนั่นแหละฮะนะ คือตรงบริเวณนี้เลยนะครับ ก็จะยาวนะฮะชิดแนวคลองนะฮะ ไปจนถึงด้านท้ายนู่นนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันก่อนแล้วจะไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะติดนะฮะ ทางสาธารณประโยชน์ ที่เป็นนะฮะ ทางหินแบบนี้นะฮะก็คือ อีกสักหน่อยเนี่ย นะครับเห็นทางอบต.บอกว่านะฮะจะทำถนนนะครับ ลาดยางซอยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นะฮะ ท้ายเขาก็จะมาชิดแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นคลองนะฮะ คลองสาธารณประโยชน์นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะฮะด้านหน้าก็จะเป็นเรื่องของ บ้านเรือนชุมชนของเพื่อนบ้านด้วยนะครับ และนู่นนะฮะไกลๆนู่นก็จะเป็นในเรื่องของนะฮะ ประปานะครับประปาหมู่บ้านนะฮะ เห็นไหมครับเป็นประปาหมู่บ้าน ที่ดิน1ไร่กับอีก6ตารางวาแปลงนี้นะครับเปิดทำการขายนะครับอยู่กันที่ 4,500,000 บาทนะฮะเอกสารเป็นโฉนดนะครับพี่น้องครับราคาพูดคุยต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะฮะก็สามารถที่จะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่นะครับ099นะครับ146 3979นะครับ คุณต้อเล่นที่ดินนะครับ ติดตามเป็นแฟนเพจกับผมได้ที่เล่นที่ดินเพจนะฮะรับข้อมูลข่าวสารในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เมืองจันท์นะฮะ สวนผลไม้เมืองจันท์นะฮะ ฝากกันไว้อีกหนึ่งช่องทางครับอีกหนึ่งแพลตฟอร์มครับ YouTube Channel ฮะเล่นที่ดิน Channel นะครับวันนี้เวลาหมดเวลานะฮะคลิปนี้เทปนี้คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะมีความสุขทุกคนโชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ